ครับ สวัสดีนักเรียนชั้นป .ห้า ทุกคนนะครับ ครูชื่อครูปฐมพรโคชมพูหรือที่พวกเรารู้จักกันก็คือครูน็อต วันนี้ครูน็อตก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะครับ โอเค ในหนึ่งสัปดาห์เราจะเจอกันสองครั้ง วันนี้คุณน็อตก็จะมาแนะนำว่าเราจะเรียนเรื่องอะไรบ้าง ให้พวกเราได้เตรียมตัวและเตรียมใจไว้รอนะครับ อ่าในเทอมหนึ่งนะครับ ในเทอมหนึ่งเราจะเรียนเรื่องอะไรบ้างนะครับครูน้องก็จะมาแนะนำเพื่อให้พวกเราได้เตรียมตัวและเตรียมใจ ที่จะได้พบเจอกับมันนะครับอืมสนุกสนุกเรียนกับครูน็อตไม่น่ากลัว เรียนสนุกสนุกสนาน อ่ะเทอมหนึ่ง ก็จะเรียนสองหน่วยด้วยกันสองหน่วยด้วยกัน ก็คือ พระพุทธศาสนาแล้วก็หน้าที่พลเมืองนะครับ อ่าส่วนเทอมสอง เทอมสองเราก็จะได้เรียนเกี่ยวกับเศรษฐศาสตร์แล้วก็ภูมิศาสตร์นะครับ อีกสองหน่วยนะครับ เทอมละสองหน่วยนะครับ โอเคอ่าไว้เจอกันตอนเปิดเทอมนะครับ เตรียมตัวเตรียมใจมาให้พร้อม โอเค